สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนนะครับผมช่างโต้งนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นลำโพง Marshall Emberton เนาะซึ่งตัวเนี้ย ลูกค้าส่งมาซ่อมนะ ฮะผมก็ แต่ผมดูด้วยรวมอ่ะอันนี้ดูดอกครับดูดอก นะดูดอก นะมีแปะสติ๊กเกอร์แบบนะฮะ มามีแบบแปะสติ๊กเกอร์แบบดอกแท้เลยนะฮะ แต่คือปัญหาก็คือแบตเตอรี่อ่ะ นี่นะครับแบตเตอรี่ที่ใส่มานะฮะ แบตเตอรี่ที่ใส่มานะครับเป็นอย่างนี้นะฮะ ไม่ใช่แบตแท้นะครับ แล้วก็ตัวบอร์ดนะครับตัวบอร์ดทั้งสองอันนะครับคือแบบเป็นงานที่แบบ ค่อนข้างดีนะแต่ผมก็ยังว่าตัวนี้เป็นเครื่องก๊อปอยู่นะฮะถึงจะว่าจะใส่ดอกนี่นะฮะมีดอกมีโลโก้มีมา ดอกเหมือนดอกแท้เลยอะนะครับดอกเหมือนดอกแท้เลยอะมีติ๊กเกอร์เหมือนกันเลยแต่ตัวนี้เป็นเครื่องก๊อปนะถ้าเพื่อนท่านใดแกะออกมาแล้วแบบ คือหน้าตาบอร์ดเป็นแบบนี้นะซึ่งมี2ชั้นอย่างนี้นะเหมือนเครื่องแท้เลยนะฮะแต่ว่า นี่นะฮะ ก็จะแบบ ก็ถือว่างานดีอะนะฮะเป็นเครื่องก๊อปที่งานแบบค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ก็ยังเป็นก๊อปอยู่ดีนะฮะตัวนี้นะ ก็แกะไว้ให้เพื่อนๆก็ถ่ายไว้ให้เพื่อนๆดูเนาะเจอตัวนี้ผมเจอบ่อยนะซึ่งดูภายนอกเนี่ยโคตรเหมือนเนี่ยบอกเลยนะครับว่า โคตรเหมือนนะผมจะลองประกอบ นะฮะ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมเนาะ นะฮะด้วยการ อาการแบบว่าติดดับเองนะอะไรอย่างนี้นะฮะก็ตอนนี้เราซ่อมเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะลองประกอบก็เห็นว่ามันแปลกๆไงผมก็ถ่ายไปให้เพื่อนๆแบ่งกันดูดีกว่านะฮะ ส่วนตัวผมว่าตัวนี้ก๊อปนะฮะเพราะว่าอย่างแรกเลยคือ แบตเตอรี่เขามาเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ลูกค้าเปลี่ยนแบตมาเองแล้วนะฮะ ผมว่าอาจจะเป็นเครื่องนอกแต่ผมว่าไม่แท้อะนะฮะแต่ดูข้างนอกอะคือเหมือนนะฮะสวยเลยเครื่องสีเขียวนะครับงานดีเลยอะนะฮะต้องระวังนะฮะนี่นะฮะนี่ปกติแล้วถ้าเป็นบอร์ดแท้มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมหยิบให้ดู นี่นะฮะถ้าเป็นแท้นะเขาจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะอย่างนี้เลย เนี่ยแต่ว่าแท้เนี่ยเขาจะแน่นๆกว่านะฮะอุปกรณ์จะแน่นนะครับเขาจะมีตัวไมโคร CPU ครับไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับเป็นตัว control board นะครับ แล้วก็มี IC Audio นะครับเนาะ นะครับมี IC ภาคขยายนะครับนะฮะ มี IC ไฟค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีบลูทูธนะครับบลูทูธ Qualcomm ที่อยู่ในแผง control ด้านบนอีกนะฮะซึ่ง นี่นะครับบอร์ดแท้จะเป็นอย่างนี้แต่หน้าตาคล้ายๆนะ คล้ายๆกันนะฮะแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับส่วนตัวผมว่าให้เป็นก๊อปนะ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับ ความเป็นมาผมไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเครื่องแท้เครื่องก๊อปเท่าไหร่แต่ว่าผมเห็นมันแปลกหูแปลกตานะครับ ก็เลยแล้วเจอบ่อยอันเนี้ยเจอบ่อยมากนะฮะก็กลัวว่าแบบ มันจะแท้หรือเปล่า มันจะก๊อปหรือเปล่า กลัวจะโดนแบบว่าโดนกันอะไรอย่างนี้เนาะแต่ผมจะลองประกอบให้ดูนะเพราะมันเหมือนมากนะครับ ภายนอกก็เหมือน คือถ้าใครแบบไม่ได้แบบไม่เคยซื้อมาก่อนอะไรเงี้ยหรือแบบ ไม่ถนัดเรื่อง Marshall หรือไม่ได้แกะดูอะไรเงี้ยดูภายนอกอย่างเดียวเนี่ยผมว่ายังไงก็โดนอะ <laughs> โดนต้ม ผมว่ายังไงก็โดนอะให้ผมลองนะ เดี๋ยวดูไฟวิ่งเนี่ย แต่ไฟวิ่งมันจะแปลกๆเนาะ ไฟวิ่งมันจะวิ่งแปลกๆเนาะ วิ่งไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าทำดีนะครับ ถ้าเป็นแท้เหรอเดี๋ยวผมลอง ถ้าเป็นแท้มันจะวิ่งไงผมลอง นะฮะถ้าเป็นแท้มันจะวิ่งแบบ นี่เนาะ มันจะวิ่งแบบ เนี่ยมันจะวิ่งแบบ มันจะแบบ มันจะแบบค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ความเข้มแสง smooth smooth ไปนะครับ เนาะแต่ตัวนี้ก็ทำได้ดีนะผมว่านะทำได้แบบค่อนข้างเหมือนนะคือแบบเนี่ยแต่มันจะแบบ ไม่เป๊ะอะนะฮะมันจะไม่ไล่ไม่มันจะวิ่งค่อยๆวิ่งแต่มันจะไม่ไล่ความสว่าง แต่ผมว่าทำว่าได้ใกล้เคียงเลยโอ้โหโคตรเหมือนนะโคตรน่ากลัวนะฮะตัวนี้นะฮะส่วนตัวนี้เป็นก๊อปนะ เดี๋ยวผมลองประกอบดูก่อน ประกอบให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไขน็อตก่อน ตัวนี้โคตรเหมือนนะ ไม่ใช่ก๊อปแบบว่าไม่ใช่ก๊อปแบบ ก๊อปถูกอะก๊อปแบบเนียนอะนะครับข้างนอกนะ <coughs> ต้องแกะดูเมนบอร์ดกันอย่างเดียวอะอย่างเงี้ยโอ้โหตาย ก๊อปโคตรเนียน แต่นี้ลูกค้าเขาส่งมาซ่อมนะ มีอาการคือดับเองอะไรเงี้ยแต่ลูกค้าเปลี่ยนแบตมาแล้วนะนี่แบตที่แบตใหม่อยู่ในเครื่องนี่แบตเดิม แบตใหม่เขาใส่ให้มาแล้วนะครับแล้วเราก็ผมก็มองว่ามันไม่ได้ ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเดี๋ยวเราแกะเอา เพราะเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันอยู่แล้วนะครับ เสียงมันเองเนาะเรายังไม่ได้ใส่นั่นไงเรายังไม่ได้ใส่ฝาครอบเดี๋ยวผมใส่ฝาครอบให้เสร็จเลยจะได้ดูไปเลยนะทีเดียวเลย โอ้ย อย่างนี้มีโดนนะครับนะฮะถ้าใครแบบ แต่ผมว่าไฟอะเนาะไฟยังไม่ได้นะครับไฟวิ่ง ไฟ ที่แบตขีดแบตเนี่ยวิ่ง เมื่อใดที่เขาสามารถทำให้ไฟมันวิ่งได้เหมือน ของแท้นะเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมลองไฟทีนึงก็สงสัยไฟวิ่ง <laughs> มันมีตรงนี้ที่สังเกตง่ายสุดนะครับที่ผมเห็นนะ เนี่ย เดี๋ยวผมลองอ่ะสองอันคู่กันเลยอ่ะแท้กับก๊อป จะวิ่งไม่เหมือนกันนะ นี่นะฮะเนี่ยมันจะวิ่ง เนาะมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ความ smooth อันเนี้ยแท้มันจะไฟมันจะวิ่งแบบ smooth กว่า เหมือนแบบค่อยๆไล่สีไปอะไรเงี้ยแต่ก๊อปตัวนี้ก็ทำแบบได้แบบ ค่อนข้างใกล้เคียงอ่ะคืออย่างเงี้ยมีโดนอ่ะนะครับมีโดนเดี๋ยวผมประกอบให้มันดีดีกว่าได้ลองกัน คือถ้าใครเป็นแบบลูกค้าที่เป็นแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยที่เป็นแบบมือใหม่ยังไม่ได้เป็นพ่อค้าไม่ได้อย่างเงี้ยซึ่งไอ้เงี้ยตรงจุดเล็กๆอย่างเงี้ยก็ ผมว่าเขาก็คงไม่รู้หรอกนะฮะเขาจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้จุดจุดอะไรเงี้ยแต่เนื่องจากอย่างผมนะผมเจอบ่อย แล้วตรงเนี้ยมันไม่เหมือนนะ เดี๋ยวผมนำแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมไปไขน็อตแป๊บนึง โอ้โห เนี่ยตรงเนี้ยดูดิดูเคสเขาดิ ดูดิ โอ้โหโอเคนะงานดีนะเนี่ยตัวเขียวอ่ะนะครับเนี่ย ตัวเขียวอ่ะคือแบบ คือมีโดนอ่ะแต่ว่าพอเสียบปุ๊บมันไม่ใช่ไง แท้ อุ้ย ผิดอัน <laughs> เดี๋ยวพี่ เนี่ยมาดูการวิ่ง ทางสีเขียวเป็นก๊อปนะสีขาวเป็นแท้นะ ไฟมันจะวิ่งมันก็ใกล้เคียงกันนะแต่ว่าเหมือนสีขาวมันจะวิ่ง smooth กว่าเนาะ สีเขียวมันจะแบบความสว่างมันจะวิ่งตึ๊ดๆๆไปเลยแต่สีขาวเนี่ยมันจะวิ่งแบบ smooth ไล่วูดวูดไปอย่างเงี้ย โอเคนะครับผมแค่นี้นี่แค่นี้ <laughs> ส่วนเรื่องเสียงก็มันพอๆกันนะ โอ้โห น่ากลัวอยู่ เดี๋ยวผมลองเสียงก่อน โอ้ย เห็นใจอ่ะเพื่อนๆที่ซื้ออ่ะถ้าแบบ มันดูยากจริง แต่เนี้ยผมว่าตัวเขียวตัวเนี้ยค่อนข้างใกล้เคียงเลย ตกใจ แต่เสียงเขามันไม่ได้เนาะเสียงเขามันแบบ มันจะออกแหลมๆกลางๆไปออกไปทางแบบทาง mid ไป high นะครับจะย่าน low mid low เราไม่ค่อยมีนะครับจะแบบเสียงสูงๆหน่อยนะครับโอเคนะครับ ชัดเจนนะครับเนาะตัวนี้ก๊อปนะฮะ